สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้มีเมนูอร่อยอีกหนึ่งเมนูนะคะ มานำเสนอ ซึ่งเมนูนี้มีชื่อว่าหมูกรอบผัดซอสเปรี้ยวหวาน ส่วนผสมและวิธีการทั้งหมด สามารถดูได้ใน description ของวิดีโอนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมส่วนผสมไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ซึ่งส่วนผสมจะมีทั้งหมด 2 ส่วน ส่วนที่เราจะใช้ทำหมูกรอบ และส่วนผสมที่เราจะใช้ทำซอสเปรี้ยวหวานนะคะ อันนี้เป็นส่วนผสมที่เราจะใช้ในทำหมูกรอบค่ะ ถัดมาเป็นส่วนผสมที่เราจะใช้ในทำซอสขิงเปรี้ยวหวานค่ะ ดูจากสีสันของวัตถุดิบที่ใช้ก็น่ารับประทานแล้วใช่ไหมคะ เมนูนี้รับรองว่าอร่อยมากๆค่ะ แนะนำเลยค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกเราจะเอาเนื้อหมูที่เราหั่นไว้มาผสมกับแป้ง พริกไทย เกลือ และน้ำมันพืชนะคะ และผสมให้เข้ากัน เห็นไหมคะ ผสมให้เข้ากันอย่างนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมส่วนนี้นะคะ ไปทอดให้กรอบค่ะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยค่ะ และตามด้วยเนื้อหมูที่เราผสมแป้งไว้นะคะ ทอดแบบนี้ใช้ไฟอ่อนค่ะ โดยเราจะทอดเนื้อหมูให้กรอบทั้งสองด้านก่อนนะคะ แค่ทอดเนื้อหมูก็อร่อยแล้วค่ะ ดูสิคะ กรุบกรอบน่ารับประทานค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำซอสขิงเปรี้ยวหวานกันค่ะ เริ่มจากใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยหอมค่ะ เดี๋ยวเราจะเจียวหอมให้หอมก่อนนะคะ ตามด้วยกระเทียมขิงที่โขลกละเอียดเข้าด้วยกันค่ะ ผัดส่วนผสมเข้าด้วยกันก่อนนะคะ จากนั้นใส่น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ ผัดส่วนผสมส่วนนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ขิงซอย ผัดให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะตอนนี้ ตามด้วยพริกซอยค่ะ แล้วเราก็ใส่หมูกรอบที่เราทอดเอาไว้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ เสิร์ฟพร้อมไข่ดาวต้มน้ำนะคะ แล้วก็โรยหอมต้นหอมซอยนะคะ ลงไปค่ะ เพิ่มสีสันและกลิ่นอีกเล็กน้อยค่ะ น่ารับประทานใช่ไหมคะ รับรองว่าเมนูนี้อร่อยแน่นอนค่ะ เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆด้วยนะคะ ไข่ดาวเยิ้มๆค่ะ ไปลองทำทานกันดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบเมนูที่เราทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูที่เราทำค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ